ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะอยากสอบถามนะคะในส่วนวันนี้นะคะว่าคุณท๊อปนะคะรู้จัก
ครับสวัสดีครับ ครับผม
Plus Clinic Plus Dental Clinic ได้อย่างไรคะ
จริงๆแล้วก็
ครั้งแรกที่มานะคะ
รู้จักจากการผ่านเลยว่าเพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้นะฮะเพราะว่า
อ๋อ อืม
ผ่านที่นี่ประจำผมก็ตอนแรกผมไม่ทราบว่ามีตรงนี้ด้วยแต่ว่าพอผ่านแล้วก็
อ๋อค่ะ
ดูจากรูปลักษณ์ร้านแล้วเออดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกก็มีคนแนะนำไปทำที่อื่นเพราะว่าถามเพื่อนมาตอนแรกผมจะมาผ่าฟันคุดไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ นั่นแหละฮะหลายๆอย่างที่เราต้องทำเพราะว่าไม่ได้ทำมานานแล้ว
ค่ะ
พอผ่านปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจเลยลองเข้ามาดู
ค่ะครั้งแรกที่มาทำที่คลินิกอะค่ะคุณท๊อปมาทำอะไรคะ
ครับ ถอนฟันแล้วก็ฟันผ่าฟันคุด
ผ่าฟันคุดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการผ่าฟันคุดครั้งแรกซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณท๊อปมีความที่แบบว่ากลัวมากในการพบหมอฟัน
ใช่ครับกลัวมากเลยโดยเฉพาะผ่าฟันคุดเนี่ยคือ ผมไป search ดูข้อมูลมาหมดเลยว่าแบบ น่ากลัวขนาดไหนอะไรเงี้ยก็มีหลายคอมเมนต์ที่แบบว่าบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่โหดที่สุดแล้วในชีวิตอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เลยผมก็เลยกลัว
คุณหมอมือเบาไหมคะ
โอ้โหแน่นอนเพราะว่า ความกลัวมันกลายเป็นหายไปเลยพอมาเจออาจารย์หมอด้วยใช่ไหมฮะของเราเป็นอาจารย์หมอแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
ผมก็ไปเล่าต่อเลยแหละว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะตรงนี้ต้องขอบคุณมากเลย
เพราะว่าหมอเนี่ยทำเรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามาเจ็บก็คือตอนทำเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
พอยาชาหมดฤทธิ์มันก็ต้องเจ็บเป็นปกติเพราะว่าเป็นแผลผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ในการดูแลรักษาแผลผ่าฟันคุดอะค่ะใช้เวลานานไหมคะ
ครับ ดูแลรักษาของเราเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะแผลผ่าฟันคุดนะคะ
3-4 วันมั้งฮะหลังจาก
โอ้หายไวมากเลยนะคะ
ใช่จริงๆมันต้องนานกว่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> จริงๆจริงๆอ่ะจะอยู่ในระยะเวลา5-7วันนะคะแต่ถ้ามีการแนะนำที่ดีมีการดูแลแผลผ่าฟันคุดที่ดีก็จะหายไวขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ค่ะอยากสอบถามในส่วนของความประทับใจที่มาใช้บริการในที่ทางคลินิกอะค่ะประทับใจในส่วนไหนเป็นพิเศษคะ
จริงๆแล้วก็ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าปกติตอนเด็กๆตั้งแต่ไปทำมาเราก็ มันก็จะมีหลายๆอย่างที่เราไม่ค่อยชอบทำให้เรากลัวอะไรเงี้ยแต่มาเจอที่นี่แล้วแบบว่าบริการก็ดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้อนรับดีมากนะครับผมการแจ้งเตือนก่อนที่จะต้องมาทำกลัวเราลืมอะไรเงี้ยซึ่งผมขี้ลืมขี้ลืมด้วยนะฮะก็เตือนเตือนตลอด
อ่าค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาโอเคเลยครับผมนะฮะไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดเลยตอนแรกคิดว่าแบบผ่าฟันคุดที่ต้องแบบ ทั้งมันต้องมันเป็นการผ่าตัดใช่ไหมล่ะมันก็ต้องแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถือว่าโอเคเลยแหละฮะ
ใช่ค่ะเป็นการผ่าตัดเล็กค่ะ รอนานไหมคะเวลามา
ก็ไม่นานนะครับก็นัดตามนัดเลยก็มาแล้วก็ได้ทำเลยทันที
อืมค่ะ
มีแต่ผมเองนี่แหละที่อาจจะกลัวมาสายบ้างอย่างเช่นวันนี้
แล้วการบริการติดตามหลังการใช้บริการเป็นยังไงบ้างคะ
นะฮะ ก็เยี่ยมเลยครับเพราะว่าก็มีการโทรเช็คบอกเราใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
recheck ด้วยใช่ไหมคะ
ว่าต้องแล้วก็บอกในการอย่างผ่าฟันคุดเนี่ยก็จะบอกว่าวิธีดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ทราบเลยใช่ไหมก็จะมีเรียกว่าอะไรเทคนิคหรือว่าอะไรทำให้มันดีขึ้น
เทคนิควิธีการดูแลให้มันดีขึ้นให้แผลหายไวขึ้นใช่ไหมคะ
ให้มันหายเร็วอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะทำไมถึงอยาก
ครับ
กลับมาใช้บริการที่ทางคลินิก Plus Dental บ่อยๆอะค่ะ
จริงๆก็ต้องกลับมาที่นี่แล้วแหละฮะเพราะว่าดีทุกอย่างนะครับผมอาจารย์หมอก็นิ่มมากนะฮะ
ค่ะ
บางทีไม่รู้สึกเลยจริงๆใช่
ฉีดยาชานิ่มมากเลยใช่ไหมคะอืม
ยาชานี่ผมจำได้เลยเป็นความกลัวเพราะว่าผมเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้ว
อ๋อกลัวเข็มอยู่แล
แล้วก็กลัวเข็มกลัวเลือดอย่างเงี้ย
้ว กลัวเลือดด้วย
แล้ว แล้วตอนเด็กๆโดนฉีดนี่มันรู้สึกมันจะเจ็บมากมันจะแบบ จี๊ดเลยอ่ะแต่นี่
แต่พอได้อาจารย์หมอใช่ไหมคะ
ครับตอนฉีดผมอ้าวเสร็จแล้วเหรอผมคือมันจี๊ดตอนเหมือนเข็มแทงนิดเดียวเหมือนมด
ดรจรีวัฒน์ แอบหลับหรือเปล่าคะ
แอบหลับด้วยครับผมสบายจัดนะฮะหลับไปเลยทีเดียวนะฮะครับผม
แอบหลับด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณท๊อปอะค่ะฝากแนะนำหรือประชาสัมพันธ์สำหรับกลุ่มลูกค้าหลายๆท่านที่มีความกลัวในการมาหาหมอฟันนะคะให้เขาอะค่ะเปลี่ยนใจหันมาดูแลสุขภาพช่องปากอะค่ะยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับที่นี่ดูแลกันอย่างดีมากเลยแล้วก็มี
สำหรับที่นี่ใช่
หลายๆอย่างที่ประทับใจแน่ๆใช่ครับเพราะว่าแล้วก็เรื่องฟันนี่มันก็สำคัญมากผมนี่ไม่ได้ทำมาโอ้พูดตรงๆว่าหลายปีเลยแหละ
แบบครอบครัวเลยใช่ไหมคะ ใช่ อืมหลายปีเลย
นะฮะพอมาทำที่นี่เขาก็เช็คให้หลายๆอย่างว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อสุขภาพฟันของเราเพื่อความสวยงามเพื่อทุกอย่างเกี่ยวกับฟันเรา ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็
อืม
นะฮะก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะนะครับผมยิ้มและสวยขึ้นนะฮะกล้ายิ้มมากขึ้นนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ